สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่าน ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ อี พี นี้นะคะเปิด แบ่ง ฝัก ชวนชม หัวปะการังนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะให้สีจี๊ดมากเลย สีเข้มนะคะ สีเข้ม สีจี๊ด สีสด อ่า แล้วก็ อ่า ดอกนะคะ ดอกเขาจะให้ดอกตลอดทั้งปีเลยนะคะ ให้ดอกตลอดทั้งปี อันนี้เริ่มแทง ตามกิ่งมาแล้วนะคะ อ่ะ ดอกฝักนะคะ ฝักเขาแตกแล้วนะคะ ฝักเริ่มแตกมาแล้วนะคะ หนึ่งคู่ หนึ่งคู่ คู่ละสามร้อยบาทนะคะ อันนี้เปิดให้จองนะคะ คู่ละสามร้อยบาท ค่าจัดส่งสามสิบห้าบาทค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถโทรนะคะ หรือแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วนะคะ อ่า สำหรับต้นนะคะ ต้นเป็นต้นที่โบราณนะคะ ต้นโบราณ ต้นเก่าต้นโบราณเลยหัวปะการังนะคะ อ่า ต้นนี้ ต้นนี้เปิดอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะคะ อันนี้ขอเป็นรับที่หน้าร้านนะคะ อ่า ใครอยู่ใกล้ก็เข้ามารับที่หน้าร้านได้ค่ะ อ่า เป็นหัวปะการังนะคะ สวยๆเลย ดอกตลอดทั้งปีค่ะ กับต้นนี้นะคะ แล้วก็ฝักนะคะ ก็ยังมีเยอะอยู่เลย ถ้าลูกค้ามารับที่หน้าร้านก่อน ลูกค้าก็จะได้ฝักนี้ไปนะคะ แต่ถ้ามี อ่า ใครจองก่อนนะคะ ก็ อ่า ลูกค้าท่านที่จองก็จะได้ฝักนี้ไปนะคะ หนึ่งคู่นะคะ สามร้อยบาท ค่าจัดส่ง สามสิบห้าบาทค่ะ สำหรับ อี พี นี้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ